สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆที่ติดตามช่องสไตล์คนภูธรนะครับ วันนี้ครับผมอยู่ที่ อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ ลาจากที่ทำงานครับลาพักร้อนครับ มาเยี่ยม พ่อกับแม่อยู่ที่บ้านนะครับผม แล้วก็นี่ผมอยู่ที่ในตัวอำเภอนะครับ มาหาลุงครับ แล้วก็มาขอดูพระจากลุงครับ พระบ้านๆนะครับ พระจากหิ้งนะครับผมนะครับ แต่ไม่รู้ว่าข้างในนี่จะมีพระรุ่นไหนนะครับ เดี๋ยวไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยครับผม ครับวันนี้ครับก็อยู่กับพี่ชายครับ
สวัสดีครับ
พี่คนนี้เขาก็ทำช่องเหมือนกันครับ ช่องสไตล์คนภูธร สไตล์ธนากร
สไตล์ธนากร
ครับไปทำเรื่องหวยนะครับ ทำเรื่องหวย
ถ้าใครอยากได้ เลขเด็ด ไปดูที่ช่องสไตล์ธนากรได้เลยนะครับ
ถูกไม่ถูกก็ว่ากันอีกทีนะครับผม แต่วันนี้มาส่องพระกันครับนี่ครับ มาดูพระ นี่ฮะ มีรุ่นไหนบ้างครับผม
ในรุ่น มะลุม
พระคุณแผนนะครับนี่เป็นพระคุณแผน
ใช้มะลุมนั่นน่ะมะลุมทำ มะลุมมาตุ้ม
ของคุณแผนฮะ เห็นเขียนว่าข้างหลังว่าเป็น หลวงปู่อะไรนะ ปู่วินบ่ จังหวัดบุรีรัมย์เนาะ นี่ก็ เป็นพระศรีวลี องค์ใหญ่นะครับ องค์ใหญ่
นี่หินกายสิทธิ์
นี่เป็นหลวงพ่อเงิน รุ่นนี้ แต่ไม่ทราบว่าเป็นรุ่นไหนฮะหลวงพ่อเงินอยู่ในกรอบ
รุ่นกระดิ่ง
กระดิ่งไม่มี
อันนี้รุ่นอันนี้รุ่นกูแตกอันนี้กูแตก
กูแตก
ที่อยุธยากูแตกขอให้เขาได้มา
นี่ก็เป็นธาตุกายสิทธิ์ เป็นอ๋อพอดีกรอบพระ คุณไม่ใส่ก็เลยไม่เห็นองค์พระนะครับ
มันเก่าแล้วนานแล้วอันนี้รุ่นถ่ายรูปไม่ติดไง
เก่าแล้วนานแล้ว เออเห็น
รุ่นไอ รุ่นถ่ายรูปไม่ติดอะที่ว่ายอดบรรเทาตั้งสมัยโบราณน่ะ
อืม
เนี่ยมีองค์เดียว ที่ถ่ายรูปกล้องแตกอ่ะนี่แหละ ตัวจริงแกนะ
นี่ก็เป็นขุนแผน
อันนั้น บนแม่คุณแผน
ไม่ขุนแผน
ไอ พ่อของคุณแผนน่ะ
ชื่ออะไรจำไม่ได้นะ ครับนี่ก็
ขวานช้าง
ขวานช้าง
หนังช้าง อันนี้หน้าผากเสือ หน้าผากเสือ
หน้าผากเสือ
เออ
ดูได้ไง
หนัง อ้าว นานแล้ว
แกะ เอาเครื่องปิดนี่ไว้
ปิดมันละลายเด็ด
ก็แตกอะ
มันละลายเด็ด
แกะได้ไหมแกะ นี่ไปใส่กรอบให้
บอกว่ามันละลายเป็นน้ำแล้ว
ฮะ
นั้นละลายเป็นน้ำ
อ๋อ มันคือละลายได้
มันละลายหนังหน้าผากเสือละลาย
นะ นะ
หนังหน้าผากเสือละลายนี่แหละที่ว่าคุยกับตอนทำเป็นเนี่ยผู้รับเหมาอ่ะคุยกับเจ้านายอ่อนอ่ะอันนี้แหละ
อ่า อ๋อ
จะเวลาคุย
ไม่เจ้านายเมตตา
เจ้านายเมตตาคือคุยแล้วเจ้านายแบบจะข่มเราไม่ได้ไงแบบจะอ่อนให้เรา
มันคือเป็นนามวะ
หนังหน้าผากเสือ เป็น
นะ
มันละลายเป็นน้ำไปถาม อาจารย์แล้วอาจารย์ว่า
อ๋อ
มันของแท้มันต้องละลาย
นะ
เนี่ย เลยเป็นน้ำไหลใส่เขาเนี่ยเหม็นปุ๊บรีบเลยเขาก็เลยเอานี่พันไว้
อ๋อ อืม อ่ะขอดูหน่อยครับ
อันนี้เคยเห็นไหมเนี่ย ตาคูณ
อ๋อคดตะคุณ
อืม ไงอ่ะหายากเนี่ย
อืม ใช่ใช่
หายากที่สุด
คดตะคุณครับ
เออ เออ อันนี้อย่างดีเลยเนี่ย ค้ำคูณ
อืม
ได้เงินได้ทองดี ไปไหนไม่อดตายไม่ยากจน
อ่ะ
มีคนเงินหนังแมว แต่ว่าอยากให้เบิ่งอะไร
อ๋อนั่งแมว ไหน
อยากให้ดูตัวนี้อยากให้ดูองค์นี้องค์นี้ดีที่สุด
แกะ
เดี๋ยว
มีขี้มา
มีที่เด็ดลืมไป
มีที่เด็ด
ที่เด็ดประจำตัว
อ๋อ
ขาดไม่ได้
มีประจำตัวได้
มี
<laughs> สองพระกับพี่ครับนี่คือเป็นลูกของป้านะครับพี่ชาย เป็นพระแบบ สะสมแบบบ้านๆนะครับแต่ผมสนใจเหล็กไหลเนี่ย
นี่ที่เด็ดขาดไม่ได้ ตัวนี้ เก่ามาก เก่ามากที่ได้มาใหม่ๆ ได้มาใหม่ๆองค์นี้นะฝัน ว่าเราทางตันเราไปไหนไม่ได้ แล้วก็เดินเข้าป่าไป ป่าเนี่ยจะเป็นแบบเพศว่า เหมือนป่าไปไหนไม่ได้มันเป็นแบบไม่มีใบไม้เลยอ่ะ
อืม
เป็นขวากหนามอ่ะ แล้วท่านพาเดินทางไป หันไปทางไหนป่าเป็นเขียวปุ๊บปุ๊บแล้วท่านพาเดินออกมา
อืม
นี่แหละตัวนี้แหละ
อืมเหมือนพระศิวลีเนาะ
ใช่นี่นานแล้วเนี่ยนานมากเลย อันเนี้ยอย่างหวงเลยเนี่ย
อืมอืมอืม
คล้ายๆจะเป็นอันนี้ด้วยไงเห็นไหมเป็นเหล็กไหลด้วยไง
อ๋อ
กำลังดันออกมาอยู่เนี่ย กำลังดันตุงมาอยู่เนี่ยเห็นไหม เหล็กไหล
สวยงาม
อันนี้หลวงปู่เค
ปูเคบบุตไม่รู้จัก
หลวงปู่เคเนี่ย
พระอาจารย์บุญรอดถาวโร
พวก ต่อ ข้างหลังเป็น ต่อนกไง
ต่อนกต่อเงิน
นั่นแหละ
วัด
แกเนี่ยถือของแกไปเนี่ย
ตำบล วัดใหม่
คือ
สักขูด
นี่แคล้วคลาดทุกอย่าง
อ๋อ
ของแกเนี่ยแคล้วคลาด
นี่เป็นพระท้องถิ่นครับพระอาจารย์บุญรอด
เห็นท่านบอกว่าอันนี้เอากับมือเลยนะ
บุรีรัมย์
อันนี้ท่านบอกว่าถ้า พวกคนไหนโดนของเข้า ให้เอาแกเนี่ย เอาจุ่มกับน้ำแช่น้ำ
เอาเหรียญนะ
แล้วก็ให้กิน
เอาเหรียญ
แล้วหายเลย เนี่ยพวกของเข้าพวกผีเข้าเนี่ย แกช่วยได้ อันนี้เห็นไหม
อ๋อนี่ดูแล้ว ครับเดี๋ยวมาดูชุดนี้ต่อครับชุดนี้จะมีรุ่นไหนบ้างครับเดี๋ยวเก็บก่อน นะครับ นี่จะมีพระแบบหลักๆหรือเปล่าครับ ก็มีพระกล่อง นี่หลวงพ่อโสธร หลวงพ่อโสธร ก็นี่เป็นพระ บุรีรัมย์นะครับพระบุรีรัมย์
เนี่ย ถ้าใครสนใจของแท้นะบอกเลย สนใจของแท้เลยนะเมื่อจะเอาเองเนี่ยไม่ได้ไม่ได้
<laughs> เดี๋ยวหาให้เดี๋ยวเนี่ยเก็บไว้เก็บไว้
อันนี้ของแท้เลยนะ เมื่อที่ฝังเนี่ยเพราะว่าจากของตายเลย จากคนสมัยเก่ารุ่นสมัยเก่าที่ของแท้เลยอะ เผาไม่ไหม้ เหล็กไหลของแท้
ครับ
นี่เป็นพระรุ่น
นี่ก็มีเป็นพระกล่องส่วนมากก็นี่หลวงพ่อโสธร
ไปก็มี
พระไพลีพินาศ ก็นี่หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะฮะ อ๋อนี่ท่านองค์จตุคามไม่ใช่ ไม่ใช่จตุคาม
ของเก่าและของตาเนี่ยเป็นเหรียญก็มีข้างล่างเยอะแยะเลย เยอะแยะเลย ของตาของตารุ่นเก่านะ ของตารุ่นเก่ามี เยอะแยะเลย เราจะออกให้เลี้ยงให้ดูไม่เปิดละ ตารุ่นเก่าเนี่ย
นี่วัดแจ้งตลาดโพอ๋อพระครูอรุณนี่เป็นพระท้องถิ่นนะครับ
เก่า เก่าเยอะแยะ ครับมันแตกของเราเนี่ยแตก
อันนี้อนุสรณ์แปด สังกิจโจภิกขุอันนี้ไม่ทราบนะไม่ทราบ
นี่ครับ
หลวงพ่อโตวัดป่าเลไลสุพรรณบุรีอ๋อมาถึงนี่ครับมาถึงบุรีรัมย์ครับ บารมีหลวงปู่บารมีหลวงพ่อถึงบุรีรัมย์ครับ
มากอย่างนี้
อ๋อเป็นรุ่นใหม่นะครับ อ๋อมันมาเป็นพักกล่องเป็นรุ่นใหม่ฮะ
แบบของเก่าเยอะ เนี่ยของคนแก่ของคนแก่เขาจะไว้อย่างเงี้ย ของคนแก่จริงๆครับ ไม่ใช่ว่า
นี่ของแบบ
มีรูปประคำ
ของ คุณตาไปวัดก็ได้มานะครับก็ได้มาเก็บแกไม่ได้สะสมนะครับก็คือ มีคนให้เขาเก็บไว้นะครับ ประคำ ไม่รู้ที่
อะไรวะเนี่ยอะไรเนี่ย
นี่ อันนี้อะไรไม่รู้
มีเหรียญเนี่ยมีเหรียญเก่าด้วย ที่แกสะสมมามีทั้งเหรียญเก่า
อ๋อนี่ น่าจะเป็นพระพิฆเนศ หัวพระเศียรพระพิฆเนศนะครับนี่ ตานี่ก็น่าจะเป็นงวง
แกชอบสะสม
เป็นเนื้อเก่าครับนี่เก่าเลยครับนี่
โอ้พระหลาย
พระพิฆเนศองค์นี้นะครับ
พระเหรียญหลายจ้ะเนี่ย เหรียญอะไรวะเนี่ย
เนื้อเก่าๆนะนี่ นี่น่าจะเป็นลงรักด้วยท่านนี่ครับลงรัก
เหรียญเก่าเรา เหรียญราชินีเก่าของ
อ๋อ
แล้วได้มา เครื่องขังอะไรอย่างเงี้ย แกจะเก็บไว้ติ๊กติ๊กติ๊กอ่ะ เนี่ยของเก่าแรก ของเก่าเลยอะไร
อ๋อนี่ครับเจอหลวงพ่อคูณครับ
นี่ไงของเก่าเรา
หลวงพ่อคูณ รุ่นรับเสด็จปี36นะครับ โอ้นี่พระแท้สวยนะครับผม สวยครับองค์นี้ รับเสด็จปี36ตรงนี้เดิมๆเลยครับหลวงพ่อคูณตรงนี้องค์เดิมๆเลยครับ
เก่าคักอ่ะเหรียญแล้ว โอ้สุดยอดเลย เราจะได้ตั้มดีๆมาด้วยสองโอ้จะได้ ไหลพักเรื่องไหนเนี่ย
เจ็บพักกล่องครับกล่อง แกะ นี่จะเป็นหลวงพ่อน่าจะเป็นหลวงพ่อเกษมนะครับนี่เป็นหลวงพ่อเกษม
เก่าๆทั้งนั้นเลยเนี่ย
อ๋อนี่เป็นหลวงปู่ทวดครับหลวงปู่ทวด
ดูของเก่า ของเก่าทั้งนั้นเลยเนี่ยเนี่ยมีแต่เก่าๆที่เรา
ปู่ทวด
สะสมไปอ่ะ ที่สะสมมานะครับ โอ้อันนี้จนเหรียญขึ้นนู่นน่ะไม่รู้เก่า มากนานขนาดไหนดูเอาครับดูเหรียญเอา
อ๋อ นี่เหรียญบาท ใช้ตังค์
เนี่ยของเก่าที่แกสะสมมา สงสัย เมื่อกี่ปีไม่รู้เนอะจนนั่นแหละ
ตอนนี้ต้องไปทำความสะอาดไม่รู้เป็นหลวงพ่ออะไรนะครับนี่
เก่ามากๆเลยเนี่ย
สึกสภาพสึกครับเดี๋ยวผมไปล้างพระไปล้างฮะซองเสร็จ
เก่ามากๆเลย เก่ามากๆเลย
นี่เป็น
เนี่ยเก่าๆมากๆเลยครับเนี่ยของเก่ามากๆเลยครับเนี่ยจน อะไรก็ไม่รู้แยกภาพไปหมดเลย เป็นระฆังแตกสมัยเนี่ยที่สมัยโบราณที่แกเก็บไว้เนี่ยได้ชิ้นส่วนแค่นี้แหละเนาะ
นี่ก็เป็น
เนี่ย
เก็บไว้ทำไมระฆังแตกไม่ดี นี่
ไม่มันเป็นไอ้ของวัตถุโบราณไง
อ๋อสุโบราณ
เออวัตถุโบราณ ไม่ใช่ของเก่าของแตกนั่นเป็นวัตถุโบราณที่แกเก็บไว้น่ะนี่ไง นี่ไงเยอะแยะไปหมดเลยของเก่าๆนั่นน่ะ ของเก่าเยอะตา
พระอาจารย์ องค์นี้ไม่รู้นะครับ จะมีแต่ข้างหลังสภาพสึกครับต้องไปทำความสะอาดหน่อยครับผม
ที่แกเก็บไว้อะของโบราณมากๆเลยเนี่ยของเก่า
โอ้บ่หูกัน
ของเก่าๆเราเก็บไว้เนี่ยพวกนี้ไม่เป็นธรรมดาเด้อที่เราสงสัยเราไป สมัยก่อนน่ะเราเป็นคนเดินท่องเที่ยวเด้ มันคล้ายๆว่าเป็น อะไรไม่รู้น่ะ ต้องถามตาตาคงจะลืมแล้วแหละ
พระอำเภอลำปางมาศ ปี22ยังมีอีกไหม อ๋อยัง
มีก็เก่าหลายอยู่
มีอยู่นะครับก้น
พวกเหรียญ
ว่าก้น
พวกนี้ขลังมากเก่ามาก โอ้มีแต่เก่าพระเก่าครับพระเก่า เก่ามากๆเลย หายากหายากรุ่นนี้พวกนี้หายาก หายากก็ดี
อ๋อ
ไม่ใช่เล่าหมดเลย รุ่นหายาก หาไม่มีแล้วครับ
ลำปางมาศ เห็นมีเศษไข่จิ้งจกเลยฮะนี่ โอ้ผมต้องไปทำความสะอาดนะครับ
นี่อะไรเนี่ย แมงยันเหรอ ของเก่าเหรอ100%
อ๋อพระสมเด็จนี่เป็นพระ จังหวัดบุรีรัมย์รุ่นสัญญาบัตรพระยศวัดจตุคาม มัชฌิมารามบุรีรัมย์ เป็นพระท้องถิ่นครับ พระท้องถิ่น
นี่อะไรวะเนี่ย
นี่ก็เป็นพระผงวัดกลางนางรองจังหวัดบุรีรัมย์อ๋อมีพระบุรีรัมย์นะครับ ก็
โอ้ ของเก่าคุณนวดสมัยโบราณจนแห้งไปแล้ว จนแห้งมาแล้วอ่ะดูดิ
อ๋อนี่คือสีผึ้งครับสีผึ้งเก่าครับจนแห้งกรอบหมดนะครับนี่มีตะกรุดนะฮะนี่จะเป็นตะกรุด ติดฝานะฮะเก่านะฮะ เปิดกุ อ๋อนี่เป็นหลวงพ่ออ่อนอมโรฮะตะกรุด
จะดู
พ่ออ่อน นี่ครับ
อะไรอ่ะ
พระบรมสารีริกธาตุ เนี่ยที่เอามาให้
สงสัยโดนแล้วมั้งเนี่ย โดน
เดี๋ยวเก็บ
เราเก็บไว้ตลอดเลยเนี่ย
ไม่อันนี้เอาให้เราเป็นคนเอามาให้เอง
แม่นบ่
เก็บไว้นี่
แม่นบ่
แม่เป็นคนให้เองคนให้เอง
แม่นบ่
อันนี้หินเก่า หินเก่า อันนี้สีผึ้ง อ๋อนี่พระ
สงสัย
หลวงพ่อรวย ของหลวงพ่อรวย เอาอย่างไป
เราจะไปล่างนะ
อ๋อเอาไปล่างนี่น้ำอันนี้
เหรียญบ่จะ
เหรียญนี้อ่ะ
เอาไปแช่
เนี่ยครับไว้อันนี้ไปล่างเอามา
จะ ไปแช่น้ำกรด
เฮ้ยไปใส่น้ำกรดยังได้
เฮ้ยบ่แม่นจะไปแช่ไอ้น้ำส้ม
ทาง
เอาไปแช่น้ำส้มแช่ถ้วย อันเนี้ยเหรียญเนี่ย เหรียญนี่จะเก็บไว้เลยน่ะบ่ได้เก็บไว้เองเนี่ย
พิเศษเก่าได้นี่ แล้วมีไข่จิ้งจกนะครับไข่จิ้งจกนี่ครับ สภาพเท ก็ มีวัดปากน้ำ พระผงวัดปากน้ำนะครับ สมเด็จแตกลายงา จังหวัดบุรีรัมย์อิทธิยาโน อ๋อวัดปากน้ำครับอันนี้รุ่น6นะครับวัดปากน้ำรุ่น6อ๋อเก็บไว้นานนะครับทีนี้ นี่คือพระบุรีรัมย์นะครับ หมดแล้วครับอันนี้ก็คือจิ้งจกไข่จิ้งจกนะครับเดี๋ยวทำความสะอาด อันนี้เป็น ผ้ายันแข็งหมดเลยครับ ที่มีหลวงพ่อคูณ หลวงพ่อคูณ วัดบ้านไร่ ครับ พระทั้งหมดไม่เคยดูครับตรงนี้ ไข่จิ้งจกเพียบนะครับ ไข่จิ้งจกเพียบ มีหินอะไรก็ไม่รู้ท่ากายสิทธิ์นะครับ คนแก่ฮะคนแก่ แกไม่ค่อยดูนะครับ ผมรุ่นนี้ฮะที่เจอก็มีหลวงพ่อรวยฮะที่รู้จัก หลวงพ่อคูณครับหลวงพ่อคูณรับเสด็จ พระสมเด็จวัดปากน้ำครับรุ่น6นะครับ ก็หลวงพ่อคูณรุ่นรวยไม่เลิกนะครับ ตรงนี้ไม่ทราบที่นะครับตรงนี้ไม่ทราบที่ เดี๋ยวก็ไม่ต้องไปทำความสะอาดอีกทีนึง ก็มีพระท้องถิ่นหลวงพ่ออ่อนอมโลนะครับ ชุดนี้ฮะ ตรงนี้ก็ ไม่ทราบนี่ครับไม่ทราบที่เหมือนกัน บุรีรัมย์ลำเปมาศ นี่ก็ไม่ทราบที่ครับ นี่ครับที่รู้จักนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ครับ ผมกับพี่ชายก็ขอลาผู้ชมไปก่อนนะครับสองพระบ้านๆนะครับเดี๋ยวผมก็จะไปทำความสะอาดเหรียญ ที่มีอยู่นะครับ เพราะว่า ไม่รู้ว่าเป็นเหรียญรุ่นอะไรรุ่นอะไรบ้างครับ เพราะว่านี่จะนะฮะ คราบ เขม่าครับคราบฝุ่นครับคลิปนี้นะครับ ก็ขอลาผู้ชมไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ